แปดห้า
กับหกเจ็ดล่างเด้เนี่ย
ค่ะจะว่าล่างบ่ค่ะนี่
ล่างแปดห้ากับหกเจ็ด
หกเจ็ดโอ้ยมันอ่านแล้วปูสองตัวนี่ซื้อเขายังมาขึ้นอยู่ ถ้าได้สิซื้อได้
นี่ ตั้ง อันนั้นเขาส่งมาให้แปดห้ากับหกเจ็ด
โอ้แปดห้ากับหกเจ็ด
ถ้าโดนเราเด้มันจะโดนเราเด้นี่คอยเอาไป นั่นเราเด้นี่บัดนี้ก็ เติ้งเติ้งมันมีอะไร ไอ้นั่นเลขข้างบนมันมีแปดสาม
อืม
เจ็ดแปดสามกับสี่แปดสาม
เจ็ด แปด สาม สี่ แปด
แปดสาม
สามค่ะ
นั่นแหละครับ
บนเนาะ
อะไร นี่แปดสามนั่นแหละ
อืม
ตัวเดียวก็มันมันมั่นใจตัวเดียวเท่านั้นแหละแปดสาม
ที่ปูส่งมาให้เด้ค่ะ
สี่แปดสามเจ็ดแปดสาม
อ่าอันอันที่ปูส่งมาให้น่ะเลขไผ
ฮะ
เลขปู
อันเล็กอันเล็กเลขขั้วเลขขั้วของเจ้าของเองนี่แหละ
อ๋อ
เลขขั้วของเจ้าของเองเนี่ย
สี่ สี่เจ็ดกับห้าเจ็ดนะคะเนาะบนนะ
แมน
อืม
สี่เจ็ดก็หาเจ็ดแต่แมน
ข้างล่างแปด
เลขขั้วเจ้าของ
ข้างล่างแปดห้ากับแปดเก้า
แมนแปดห้าแปดเก้า
ตัวร่องสี่เจ็ดสี่
บานนี้คุณนายสมบูรณ์ เออมันมีเจ็ดหก มันมีเจ็ดหกตัวหนึ่งหกเจ็ดตัวหนึ่งมันมีเจ็ดหกหกเจ็ดเลขบ่ได้กลับดอกเลขบ่ได้กลับเลยนี่บ่ต้องกลับ แปดห้าก็บ่ต้องกลับเจ็ดหกเจ็ดก็บ่ต้องกลับ ข้างบนก็บ่ได้กลับสามแปดตรงๆเลยสามแปดหรือสามแปดไปเลย
อืม งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้แหละ
คือคือเจ็ดแปดสามคือซื้อแปดสามจัน
เอากันหน่อยเด้อเก้า เก้าศูนย์กับเก้าสองอย่าลืมเด้อเก้าศูนย์เก้าสองกันบนกันบน
กันบนบ่
กันบนเก้าศูนย์กับเก้าสองนะเด้อ
เก้าศูนย์ เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองซื้อไว้แล้วค่ะตรงกับปูปริศนา ซื้อไว้แล้ว
เก้าสองนะ
จ้ะ
เออมันไม่เก้า
ปูปริศนา
มันลงโต๊ะกันมันกัน
ปูปูปริศนากับพ่อพรให้บ่ตัวตัวเต็งเลยล่ะค่ะเก้าสองนี่ตัวเต็งเลย
กันไว้ แล้วแล้วคอยว่าโต๊ะกันไว้ละเก้าละเก้าก็ยันเก้ามันมาก
ค่ะมันมาข้างบนมาแปดกับเก้า ค่ะ มีเก้าศูนย์บ่ค่ะ
ก็เพราะว่าเลขเลขจังสี่เลขย้ายก็คอยจะว่าไว้กลางปีเลขมันคู่ขี้หลักสิบมันขี้หลักหน่วยมันคู่
ค่ะ เออแมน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 
เพราะว่าเลขมันจะผิดยากที่สุดเลยเลขคู่ขี้นี่
แมนเลขมาคู่ขี้งวดนี้
เพราะว่า หลักหลักสิบมันจะขี้บานนี้ทั้งล่างบานนี้ทั้งล่างพัน หลักสิบคู่หลักหน่วยขี้
อ๋อนี่บ่นี่บ่คือจังซี่บ่
ล่าง
คือจังแปดห้ากับหกเจ็ด
เออจะมาบ่ต้องกลับกับหกเจ็ดก็บ่ต้องกลับแปดห้าก็บ่ต้องกลับ
โอ้ย อันมันคือสิซื้อได้ล่ะค่ะ
คู่ขี้
เขาอั้นทั่วประเทศเบิด
บานนี้เบิ่งเด้อที่บอกเน้นแต้มล่างเด้อแต้มล่างมันมีแต้มแต้มสาม
แต้มสามยังไง
ล่างแต้มสามเออเน้นแต้มสาม
แต้มสาม
สามกับหกกับหนึ่งสามหกหนึ่งนะ แต้มล่างแต่ว่าข่อยเน้นแต้มสามตัวเดียววะ
จับ อืม
เพราะว่ามันคู่ขี้มันแต้มสี่ขีดอยู่แล้ว
อืม มาหกหกเจ็ดมาค่ะแม่นมันแม่นมันมัน
มันมีแต้มหนึ่งเด้อมันมีแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มหกแต่ว่าหกเขาก็ต้องเอาแต้มหกไปตัดกินไปล้นเนาะ คอยเอาเล่นแต้มสามตัวเดียวว่าคอยว่า มันจะมีสามนั่นนะ
สามกับสามหยังล่ะค่ะปู่
แต้มสามแต้มสามคือหมายความว่าแต้มสามคือแปดห้ากับหกเจ็ดนั่นแหละแต้มแต้มมัน
โอ้ยบ่ฮู้จักดอกแต้มเติมนี่
เนี่ยแต้มหมายความว่าที่นายได้จะเข้าใจบ่สองตัวร่วมกันนี่ จังจังหกเจ็ดตั้งสี่กับสิบสามแต้มเขาแต่ทักทายมันน่ะนะเขาเอิ้นสาม้แต้ม
โอ โอ้ย
อันแปดห้ากันแปดห้าจังสี่เขาบอกว่ากันว่าสามแต้มแล้วที่ก็คือแปดห้า
โอ
แปดห้าห้าแปดจังสี่นะหกเจ็ดเจ็ดหก
้ <laughs> อย่ามาเว้าอยู่
เออเขาเอิ้นแต้มสามเขาเอิ้นแต้มสาม
อืม โอ้ บ่บ่งงเลยเนาะเฮ้ยแต้ม
เออทั้งบนทั้งเทิงก็สร้างแต้มมันนี่
อืม อืม
แต้มแต้มเทิงเทิงนี่ มันมีแต้มหนึ่ง เด้อแต่มันเทิงมีแต้มหนึ่งแต้มสามคือกันได้
ค่ะ
มีหนึ่งมีสามคือกันเป็นเทิงเนี่ย หนึ่งสามห้าเป็นเทิงกันมีหนึ่งสามห้าแต้ม
โอ้ยอย่าไล่แต้มเถอะปู่งง
ว่าเข้าใจที่
ปู่ บ่แม่นเซียนเลข
ก็อยากสอนให้ผู้เดียวแต่ว่าแต้มแต้มแม่นคือกันในแต้มนั่นน่ะ
บ่แม่นเซียนเลขจักแต้มจักแต้ม อืมคันแม่น
แต่เขาเป็นแต้มเขาก็แม่นกันนี่
อัน คันแม่นเซียนเซียนสิฮู้จักอยู่แต้มจังบ่พรเพิ่นจักแต้มจักแต้มโอ้ยเจ๊แดงงงคือกันล่ะ
ต้องต้องต้องเข้าใจด้วยได้กันว่าแต้มเด้อแต้มนี่กันหมายความว่าสามแต้มได้สิมันจะมีหกเจ็ดเจ็ดหกจะถึงกับสิบสามแต้มเขาแต่แต้มไทยมันน่ะนะ
บ่เข้าใจ อ๋อ
หกเจ็ดเจ็ดหกกับแต้มไทยแต่ว่าแต้มหนึ่งจะติดไม่กับพี่ศูนย์หนึ่งจะได้แต้มหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
หกห้าห้าหกกับแต้มหนึ่ง
เฮ้ยบ่รู้จักดอก
เก้าสองสองเก้ากับแต้มหนึ่ง
บ่รู้จักภาษาอั่นนำเซียนดอก <laughs>
อยู่ตั้งซึ่งมันมีแต้มหนึ่งแต้มห้าแต้มหก
ค่ะ
แต้มหนึ่งก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ายังเออกับแต้มหนึ่งก็คือเก้าสองสองเก้ายังสี่
อืม
ก็แต้มหนึ่ง
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ยังสี่ก็แต้มหนึ่ง
ปู่ก็ฟันมาโลดล่างปู่ก็ฟันมาโลดล่างตัวใดบนตัวใด
ยังสี่นะ โอ้ฟันฟันฟันกับฟันกับกัน หกเจ็ดกับแปดห้าตอนเท่านั้นเดี๋ยว
อันที่ปู่ส่งมาให้นี่เด้อันที่ปู่ส่งมาให้แปดห้ากับแปดเก้านี่เด้
ล่างอ่ะ แต่กันกับตัวกันซื้อดอกแต่เก้ามันอันติดไปที่ซื้อดอกขอย่านเก้ามันมา ก็คือตั้งแต่ว่าข่อยกันเก้ามาข่อยกันเก้ามามันจะมีเก้าสองกับเก้าศูนย์ตัวละ
เก้าสองเก้าศูนย์
มีสองตัวเท่านั้นกันมันมาน่ะ
บ่อันที่ส่งมาให้ก่อนนี่แหมจับคู่แปดห้าเก้าแล้วก็ตัวรองก็สี่
เออเออมันหลังต้องไม่ก่อนเอารัวกับเลขล่างแม่นบ่เปลี่ยนหาเนี่ย
จ้า จับคู่เด็ดนี่
เออก็เลขล่างอะไรคนยังว่าสามแต้มก็ว่าแปดห้ากับหกเจ็ด แปดห้าหกเจ็ดแปดเก้านะตัวกันไว้ซื้อดอกบ่ต้องไปซื้อก็ได้
อ๋อ เออ
เขาบอกก็ได้เพราะว่าข่อยข่อยว่ามันบ่ย่านนั้นเก้ามาทั้งล่างข่อยย่านเก้ามาน้ำตึงๆเหมือนกันกันไว้
อ๋อ เก้าก็สิเก้าสองนี่ล่ะปู่
ข่อยบอกบอกข่อยว่าสิบอกเจ้าอันนี้ละ
คันออกเก้าสองก็สิพอได้กินอยู่
นี่ละก็ข่อยจะชั่วข่อยบอกว่าเก้าศูนย์เก้าสองกันไว้เด้อทั้งเถอะข่อยย่านมันมา
อืม
ก็ต้องเขียนกันไว้เลย
อัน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 นี้เด้สี่สี่เจ็ดกับศูนย์ห้าเจ็ดเด้ปู่ที่ส่งมาให้ทางไลน์นี่
สี่ สี่สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ดก็เพราะเอาไว้อยู่เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่มันมีแต้มหนึ่งเนี่ยแต้มหนึ่งคือกัน
โอ้ <laughs> อย่าว่าแต้ม
กันไว้คือกันเพราะข่อยสิกันไว้ว่าเก้าสองเนี่ยก็แต้มหนึ่งคือกันเก้าสองอ่ะ
อ๋อ
เจ้าต้องเข้าใจว่าแต้มหนึ่งนี่ข่อยคือสี่สี่เจ็ดนี่ข่อยหลักร้อยมันสี่เข้าใจว่า
ห้าเจ็ดนี่เด้ปู่ศูนย์ห้าเจ็ดนี่เด้
หลักร้อย เออสี่สี่เจ็ดเออสี่สี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ดจังเสีย ห้าเจ็ดจังสี่ก็กันไว้หรือสองแต้มสองแต้มก็กันไว้ซื่อๆเราที่จริงมันมีหนึ่งมีห้ามีหกกันยังว่า
อืม โอ้ ซื้อแล้วเขามาคืนปู่ซื้อแล้วเขามาคืน
ทั้งบนน่ะ นี่ยังล่ะตัวใดล่ะ
ห้าเจ็ดกับเจ็ดสามนี่แหล้วเจ็ดห้าเจ็ดสามนี่แหล้วเทั้งของ
มันดังมันตอนนั้นเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นกันตอนนั้น
แม่นซื้อไว้ตั้งแต่หลังมือออกแล้วได้สองมือก็ซื้อไว้เลย
คอยใครก็ต้องมาตัวคอยก็บอกใครตะโดนก็บ่ยันมันอ่านเขาเจ้าบ่เจ้าก็บ่คุยกับข่อยจังเสีย
ย่านอ่านยังซื้อแล้วเขายังนำมาคืนอยู่เขาบ่รับเขารับแต่ตัวอื่นแต่ว่าเก้าสองเขารับอยู่
เอาซื้อนั่นเด้อ
ฮะ
ข่อยยัน หลักเก่านี่ระวังซื้อไว้เด้อเด้อก่อนลักที่อ่านเด้อข่อยสิบอกไว้ก่อน หลักเก่านี่มีอ่านแท้แน่นอนเพราะว่าข่อยเบิ่งแล้วหลายสูตรนี่เก่าหลายอย่างครับเด้
มีเก้าหยังค่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนี่บ่ต้องเรียนไปถึงไกลเราเรียนเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองนี่เรียนอยู่แค่นี้จบ เลขอะเลขเทิงในเลขขบวนเนี่ยนี่ บ่ต้องไปเรียนตรงนี้กันไว้เลยเรียนแปดสามเราก็เรียนเก้าหนึ่งเก้าสองไว้เลย
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองอยู่แค่นี้เรียนเรียนสี่ตัวนี่ก็ว่าบ่คือว่าผ่านยากเหรอ
อืม แปดสามสามแปด
กันว่าแปดสามแปดเด้อสามแปดตัวหนึ่งแล้วก็เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แค่นี้กันไว้ล้วน
แปดสาม สามแปดบ่ปูตัวเด่นมัน
นี่รุ่น มันงานตัวเด่นกับสามแปดเลยล่ะ คอย
อืม
คอยคอยคอยเล่นสามแปด
ปูคือจังให้เจ็ดแปดสามสัน
เจ็ดแปดสามเจ็ดสามแปดนั่นแหละคอยว่าอันนั้นนะมันหลักร้อยมันมีเกียรติน้ำเดียวล่ะ
อืม อ๋อ
เออหลักร้อยเจ็ดน้ำ เจ็ดสามแปดอะถ้ามันออกมาถ้ามันออก <laughs> ยังกับแปดสามเจ็ดจังเจ้ากะทิถือตัวนี้ละมันกันไว้เนาะมันก็มีศูนย์มีหนึ่งขนาดก็กันไว้แต้มส้นมันเนี่ยมันมีแต้มส้นมันอีหลีนั่นคือหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกตั้งแต่น่ะแต้มมันส้นกัน
อืม อืม
อันนี้ ข่อยเลยว่าเป็นงานข่อยย่านเก้ามากันมันเก้ามามันเก้าสองเลย
เก้าสองเจ๊แดงซื้อไว้หลายแล้วค่ะเก้าสอง
เก้าสอง อันตรายเลยเก้าสองสองเก้านี่แหละอันตรายมากเพราะว่ามันแต้มหนึ่งคือกัน
เก้า เก้าสองเจ๊แดงซื้อไว้หลายแล้ว
เพราะว่าแต้ม เออซื้อหลายเจ้าก็มีโอกาสได้ซื้อตัวสั่น โอ้ไม่ใส่จังมือแต่เด้อกันถือเก้าสอง
โอ้ลงทุนเป็นแสนปู อาหารมันสิได้เท่าใด
เป็นแสนกันได้หลายแสนล้านตัว
ซื้อไว้แล้ว
เพราะว่ามันพลาดอยู่
ซื้อไว้แล้วหวยปู
เพราะว่ามันบอก
หวยปูปริศนาอันเด้ปูว่าตีดูปริศนาปูให้เรือสองลำผู้เฒ่านั่งกลาง
เออซื้อไว้เนาะ
อ่า
ยังบอก
กะตีพูดเรือ
เลี้ยดิ
เรือสองลำผู้เฒ่านั่งกลางเจ๊แดงใส่ตีใส่เก้าสองสองเก้า อืม
คือว่าจังสันว่า
แล้วก็
เจ้าก็ติด
แล้วก็ปู
เลี้ยสองลำนี่เลี้ยมันหมายความว่าไงเลี้ยมันเป็นหนึ่งที่ใหญ่
บ่เรือเพิ่นยกขึ้นสองเด้เรือสองลำเพิ่นยกขึ้นจังซี่แล้วผู้เฒ่านั่งกลางเพิ่นบอกนะ
เลี้ยสอง
สองแล้วเพิ่นก็บอกให้ซี่ใส่สองสอง สองเพิ่นยกนิ้วให้สอง
ผู้เฒ่า เฒ่ากับเก้าผู้เฒ่ากับเก้าเก้าสองถึงตัว
แม่น ใช่
มันถือว่านั่นก็เก้าสอง
ค่ะเจ๊แดงเส้ตีใส่เก้าสองเพราะว่างวดก่อนเพิ่นตีใส่หาเพิ่นยกมือหานิ้วมันออกสี่หามันถูกตัวเดียว
เออ นั่นแหละ
อืม แต่ว่างวดนี้ต้องมีสองแน่นอน
เนี่ยก็ เนี่ยก็เขียนไว้ขอจะแปลเจ้าเบิ่งกันเอง
เพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้นสองนิ้ว
มันมีข่อย ข่อยเขียนไว้เนาะ
ค่ะ
เจ็ดตามแปดมันบอกข่อยเขียนไว้เนาะอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ที่ว่าข่อยข่อยมาแข่งคือเจ็ดสามแปดโตกันมันข่อยสิกันว่าขันมันมาอีหลีตั้งแต่นี่ ขันมันมาแปดสามเจ็ดมันจะเจ้าสิได้ตัวเป็นบ่
ค่ะ
บานนี้ บานนี้ อันที่ข่อยข่อยย่านมันมาหลายข่อยย่านเก้ามันก็หลายสูตรคือกันข่อยย่านมาเก้าสองเนี่ยมันแต้มหนึ่งคือกัน
แม่นขอให้มาเก้าสองเถอะ
บานนี้ เออขันมาเก้าสองเนี่ย มันก็ถือกับคู่ขี้พอดีตัวเนี้ยเพราะว่าหลักหน่วยมันนั่นบ่หลักหน่วยมันก็
แม่น แม่นแม่น
หลักสีมันนี่หลักหน่วยมันคู่ ก็พอดีเก้าสองบ่ได้กลับเลยนี่บ่ได้กลับจักตัว
แม่น แม่น แม่นงวดนี้พ่อพรมันก็ว่าเลขคู่ขี้งวดนี้ คู่ขี้
ขี้เอาคอยก็เรียนคอยก็เรียนแก้มทั้งคู่ขี้นี่ล่ะ
จ้ะแม่ถูกต้อง
เรียกคอยถือที่นี้ก็ย้อนคู่กับขี้นี่ล่ะ
บัดนี้ ปู่อั่น ปู่คำตะการ
แต่มันต้องมีประตูของ
ปู่คำตะกร้าเพิ่นก็ให้สองเก้ามา อ่าเพิ่นบอกว่า
บอกเขาเขากลับเอาเก้าสองโลดมันมัน
อืม
ของน้องเก้าสองมันต้องไปกลับ
อ๋อแม่นแม่นกลับไว้หน่อยเนาะ
บ่ได้กลับนี่เก้าสอง
ค่ะ
ถ้ามันออกถ้าออกอ่าอย่างก็ถ้ามันออก ศูนย์สี่เก้าสอง สี่เก้าสองมันบ่ได้บ่ได้หลักร้อยบ่ได้เลยยาย
เพิ่นเอาสามใส่
คันสี่เก้าสองหลักร้อยบ่
เพิ่นเอาสามใส่
หลักร้อยบ่ผิดว่ะ
หลักร้อยตัวใดมาตัวใดปู่
เบิ่งเด้อ ถ้าเอาศูนย์เก้าสองนี่ที่ได้ยาย
สามเก้าสองบ่ได้บ่
ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสอง ได้ศูนย์เก้าสองได้กับสองเก้าสองได้
เออนั่นแหละ เรือสองลำผู้เฒ่านางกลางก็สิสองสองเก้าสองเนาะปู่เนาะ
สองเก้าสองได้อยู่
สามเก้าสองได้บ่ค่ะ
สามเก้าสองบ่ได้บ่ได้
บ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ บ่บ่เด้อเด้อเดี๋ยวเด้อขอทีเบิ่งเพราะว่าเลขเลขรักแต้มสามตัวก็มีนะ เดี๋ยวเด้อขอทีเบิ่งเด้อให้มันถึงเก้าสองนี่เดี๋ยวเอาลงอย่างมันที่ได้ ถ้า ศูนย์เก้าสองเด้อตัวหนึ่งได้ได้
ค่ะ
ห้าเก้าสองมันที่ได้บ่
ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ได้แปดเก้าสองตัวหนึ่งได้
แปดบ่
แปดเก้าสอง
ค่ะ
เอาแปดเก้าสองก็แปดเก้าสองก็ได้
ค่ะ
แปดเก้าสอง เอาหนึ่งเก้าสองก็แปดเก้าสองได้ได้สองตัวเด้อ
ศูนย์บ่วะ
หนึ่งเก้าสองศูนย์เก้าสอง เอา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 ศูนย์เก้าสองกับหนึ่งเก้าสองกับแปดเก้าสองสามคู่สามคู่เด้อ เอาสามคู่
ฮะ มีเต่าย่ายเอาย่ายย่ายสิมีเงินซื้อหลายบ่เนาะ
ว่าจะไปมันต้องซื้ออะไรดอกตัวละสองร้อยนี่กับพวกละสามตัวนี่
โอ้
ตัวละสองร้อยมันก็บ่ได้กลับเนาะเรียกบ่ได้กลับแล้วนี่
แต่ว่าเลขพ่อพรเพิ่นให้สามเก้าสอง อืม
เรียกสามของข่อยมันดับสามดับนับร้อยของข่อย
บ่ สามดับบ่
สามดับนับร้อยอ่ะ
โอ้สามดับ
เอานับร้อยดิเบิ่งเรื่องข่อยจะว่าฟังนับร้อยข่อยก็ขี้เดือดใจ
บ่ ขีดกับหนึ่ง
นับร้อยมันก็ขี้เดือดนี่
ขีดกับสามกับขีดหนึ่งกับขีดศูนย์กับขีด
เอออ่าอันหนึ่งก็ยังว่าข่อยหนึ่งเก้าสองเนี่ยเขาว่ามันมันมีเปอร์เซ็นต์กว่า
สวยติ
เอาหนึ่งเก้าสองด้วย หนึ่งเก้าสอง
อืม
หนึ่งเก้าสองกับเจ็ดเก้าสองน่ะได้เอาสองตัวนี่ล่ะเอา
อืม บ่ เอา เอาไปหลายแห่งหลายเด้
เออเจ็ดเก้าสองนับตัวหนึ่งเพราะว่า บังเด้อมันแต้มแต้มมันนะแต้มสามตัวนี่แต้มสามตัวไทยแล้วว่าทีหนึ่งมันมีเก้ามีแปด ถ้าถ้ามันเจ็ดเก้าสองกับแปดแต้มพอดี ถ้าถ้าหนึ่งเก้าสองกับสองแต้มพอดีนะ ยกตัวเลย
อืม เอา
เพราะว่า เลขหลักร้อยกับขี้คือกันเลขหลักร้อยกับได้แต้มขี้คือกัน
ค่ะค่ะค่ะปูนี่เนาะ
เออเอาเก็บเอาเก็บกับเก้าว่าเอาเก็บกับหนึ่งว่า
ตอนนี้ละ แปด ล่างแปดห้า หกเจ็ด
เก็บเก็บ
อ่า
เออแปดแปดห้ากับหกเจ็ด
ข้างบนเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแปดอ่า
เออ
กับสี่สาม
กับสองเก้า กับหนึ่งสองเก้านี่แหละเอาที่ละหนึ่งสองเก้าเจ็ดสองเก้า
อ่า
แล้วก็หนึ่งอ่า
หนึ่ง
เจ็ดสามแปดเท่านั้นแหละเอาสามคู่พ่อได้ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลยเพราะเอาให้แต้มเอาแต้มอย่างเดียวสู่น้ำแต้มนะ
เจ็ดสามแปดดิ เจ็ดสามแปดอ่ะ
เออเอาเอาเอาแต้มหนึ่งอย่างเดียวเอาแต้มหนึ่ง
อืม ค่ะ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 ปู่ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะปู่กราบสาธุค่ะ
ครับครับ
สาธุค่ะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางปู่อุบลเพิ่นโทรมาเสียงฝนปกเป๊กปกเป๊กเจ๊แดงกระพึ่งกลับจากกันหนองคายค่ะ เมื่อคืนไปนอนที่หนองคายหนึ่งคืนฝนตกหนักเลยอยู่บ้านนี่ก็ตกหนักคือกันจนน้ำมากค่ะอำเภอสว่างเนาะ เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกสี่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรวยๆค่ะ